ชีวิตแมว พยาบาทข้ามคืน เสียงอ่านจากหนังสือผลแห่งวิบากกรรม ของหลวงพ่อพุธ ฐานิโย บางคนนะครับ คิดว่ากรรมต้องรอไปชดใช้ในชาติหน้า บางคนก็คิดว่า เป็นเรื่องเล็กน้อยไม่เป็นไร แต่เรื่องราวของชีวิตแมวในคลิปนี้ จะทำให้เราเห็นว่า ความโหดร้ายเพียงเพราะอารมณ์ชั่ววูบ อาจกลายเป็นกรรมที่ย้อนกลับมาอย่างรวดเร็วเกินคาด ความพยาบาทที่เกิดขึ้นในคืนหนึ่ง อาจไม่ได้จบเพียงแค่ความสะใจของคนที่ทำลงไป แต่มันจะย้อนกลับมาเป็นผลกรรมที่เร็วเกินคาด เรื่องนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของแมวตัวหนึ่ง แต่เป็นเรื่องราวของคนที่ไม่มีความเมตตา และลืมคิดไปว่า เราทำอะไรไว้ เราก็ต้องได้รับผลของมันเอง เรามารับฟังกันครับ เรื่องราวจากหนังสือผลแห่งวิบากกรรม ของหลวงพ่อพุธ ฐานิโย ซึ่งมีทั้งหมด สิบเก้า ตอน สำหรับตอนนี้เป็นตอนที่ห้า ชีวิตแมว เสียงอ่านโดย ปราชญ์ ศรียาภัย กรรมอย่าคิดว่าไม่สำคัญ ผลของมันมีอยู่ พร้อมที่จะแสดงออกมาให้ปรากฏเมื่อไหร่ก็ได้ ในชีวิตประจำวันของคนเรา มีเรื่องกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ตลอดเวลา เพราะทำกรรมตลอด จะกระทำโดยทางกาย ทางวาจา หรือทางใจก็ตาม บางครั้งเป็นกรรมชั่วชน บางหนเป็นกรรมดี บางทีเป็นกรรมกลางๆ ไม่ดีไม่ชั่ว เพราะฉะนั้น เมื่อใดที่ได้รับผลกรรมอันใดอันหนึ่งเข้า จะดีหรือชั่วก็ตาม ไม่ต้องไปชมใคร หรือโทษใคร หันมาดูที่ตัวเองเป็นหลัก ตัวเรานั่นแหละ เป็นคนทำทั้งหมด ตั้งแต่ต้นจนจบ ผู้อื่นเป็นเพียงส่วนประกอบเล็กๆน้อยๆเท่านั้น เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิต จงคิดดูให้ดี มันมีสาเหตุเป็นมาอย่างไร เราได้เคยทำอะไรไว้บ้าง ที่ไหนอย่างไร อย่าไปตีโพยตีพาย โทษเหตุภายนอก ไม่เข้าเรื่อง เหตุภายนอกแม้จะมีส่วนอยู่บ้าง แต่มันแก้ไขยาก เพราะไม่ได้อยู่ในการควบคุมของเรา การยึดเอาตัวเราเป็นหลัก เป็นตัวแก้ไข มันจะเป็นจริงขึ้นมาได้ กัปตันเรือเดินทะเลฝรั่งคนหนึ่ง ที่นายทหารเรือไทยคนหนึ่ง เล่าให้คุณทอเลียงพิบูลฟัง ทำให้เห็นว่ากรรมนี้น่ากลัวนะ เพราะบางทีมันให้ผลทันใจนัก ชนิดที่เจ้าของกรรมตั้งตัวไม่ติดเลยทีเดียว กัปตันคนนี้เป็นคนเกลียดแมวมาก เห็นเมื่อไหร่เป็นต้องทะเลาะกัน อยู่ร่วมกันไม่ได้ เหมือนกับว่าจะเคยเป็นคู่เวรคู่กรรมกันมาแต่ชาติปางก่อนอย่างนั้นแหละ วันหนึ่ง เมื่อกัปตันฝรั่งคนนั้นนำเรือจอดเทียบท่า ได้มีแมวตัวหนึ่งเข้าไปในห้องกัปตัน คุณทอเลียงพิบูลเล่าว่า แทนที่กัปตันจะไล่แมวออกไปให้พ้นจากห้อง แล้วก็หมดเรื่องราวไป แต่กัปตันกลับปิดประตูขังไว้ไม่ยอมให้ออก หลังจากนั้นก็ใช้ท่อนไม้ไล่ตีแมวเคราะห์ร้ายตัวนั้น แมวก็วิ่งหนีวนเวียนอยู่ในห้อง หาทางออกไม่ได้ เมื่อถูกตีอย่างเจ็บปวด แมวก็ยิ่งร้องวิ่งหนีวนเวียนอยู่ภายในห้อง อย่างหัวซุกหัวซุน ด้วยความกลัวจนสุดขีด เป็นธรรมดาของสัตว์โลก ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กหรือสัตว์ใหญ่ ตลอดทั้งมนุษย์ เห็นจะมีความรู้สึกตรงกันก็คือ กลัวความตาย กลัวความเจ็บปวดด้วยกันทุกรูปทุกนาม แมวตัวนั้นก็เช่นเดียวกัน พยายามหนีอย่างสุดชีวิต ส่งเสียงร้องก้อง คล้ายจะร้องขอชีวิต เพราะความเจ็บปวดที่ถูกตีหนัก เป็นเรื่องสลดใจกับผู้ได้พบเห็นเหตุการณ์ครั้งนั้น พวกลูกเรือกุลีกลาสี พวกต้นเรือ ซึ่งต่างก็รู้ดีว่า ไม่มีใครสามารถจะยับยั้งห้ามปราม กัปตันผู้นี้ได้ นอกจากกัปตันจะเป็นผู้มีอำนาจสิทธิ์ขาดในเรือแล้ว ยังเป็นคนที่มีใจคอดุร้ายทำให้นายทหารเรือไทยผู้นั้น ต้องทำจิตใจให้เป็นอุเบกขา เพราะสิ่งใดที่ไม่สามารถจะช่วยได้ ก็ต้องทำจิตใจให้ปกติ ไม่ยินดียินร้ายทำใจให้เป็นกลาง เพราะพวกลูกเรือกลาสีเหล่านั้นรู้ดีว่า หากใครจะไปตบประตูขัดขวาง ก็เท่ากับไปยุให้กัปตันเพิ่มความโกรธมากขึ้น ทำให้นึกถึงคำโบราณของคนไทยเราว่า ใครฆ่าแมวก็บาปหนัก เท่ากับฆ่าเณรผู้มีศีล แต่แล้วเสียงโครมครามและเสียงแมวร้อง และวิ่งไล่ในห้องกัปตันก็เงียบลง ต่อมาประตูห้องกัปตันก็เปิดออก กัปตันเดินออกมาเหงื่อโทรมกาย หน้าตายังมีริ้วรอยความเหี้ยมโหดดุร้าย ในมือจับหางแมว หิ้วตัวหัวห้อยออกมา ปรากฏว่า แมวนั้นเลือดไหลออกมาทางปาก ทางจมูก ตายสนิท ไม่ดิ้นรนได้อีก แล้วกัปตันก็หิ้วเดินมาทางกาบเรือ เหวี่ยงศพแมวตัวนั้นลงไปในทะเล ท่ามกลางสายตาผู้พบเห็น ซึ่งมองดูอย่างติเตียน ต่างก็มีความรู้สึกสะอิดสะเอียน ต่อการกระทำของกัปตันในครั้งนั้น เหตุการณ์ไม่ได้หยุดเพียงแค่นี้ เพราะหลังจากกัปตันได้ตีแมวตายแล้ว ในวันรุ่งขึ้น ตัวกัปตันก็หายไป ไม่มีใครทราบว่าหายไปไหน เหตุการณ์ก็โกลาหล เพราะรองกัปตันก็ต้องทำงานแทนไปก่อน แต่แล้วสิ่งที่ทุกคนนึกไม่ถึงก็คือ ศพของกัปตันได้ลอยอืดขึ้นมาในบริเวณที่จอดเรือ ซึ่งเป็นเรื่องลึกลับอัศจรรย์ ต่างก็อธิษฐานกันว่า การตายของกัปตันเป็นการตกน้ำตายอย่างธรรมดา กัปตันคงจะดื่มเหล้าเมาจัด เจ้าหน้าที่ได้ตรวจร่างกาย ไม่พบร่องรอยบอบช้ำใดๆ ที่พอจะยกขึ้นมาหาสาเหตุ ว่าถูกฆาตกรรม นี่ถ้าถือตามหลักกรรม ก็พอจะบอกได้ว่า เป็นกรรมที่ได้รับผลตอบสนองอย่างทันตาเห็น เรื่องนี้มีคติธรรมสอนใจไว้ว่า ผู้ทำกรรมย่อมได้รับผลของกรรม ดังพระพุทธพจน์ที่ว่า บุคคลหว่านพืชเช่นใด ย่อมได้รับผลเช่นนั้น ผู้ทำกรรมดีย่อมได้รับผลดี ผู้ทำกรรมชั่วย่อมได้รับผลชั่วยาทิสังวปเตพือชัง ตาทิสังละพเตพลัง กัญญานการีกัญญานัง ปาปการีจะปาปกัง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า กรรมไม่ได้อยู่ไกลตัว และไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงชาติหน้า บางครั้งทำชั่วแค่ครั้งเดียว ผลก็อาจย้อนกลับมาหาเราเร็วเกินคาด ความโกรธ หากเราไม่รู้จักควบคุมมันให้ดีแล้ว สุดท้ายแล้ว คนที่เดือดร้อนที่สุดก็คือตัวเราเอง เพราะฉะนั้นก่อนจะทำร้ายใคร ลองคิดให้ดีนะครับว่า เรากำลังสร้างกรรมให้ตัวเองหรือเปล่า ถ้าเรารู้จักความเมตตา รู้จักการยับยั้งใจตนเอง ชีวิตก็จะไม่ต้องเจอผลร้ายจากการกระทำของตัวเราเอง สำหรับเรื่องราวจากหนังสือผลแห่งวิบากกรรมตอนที่ห้าชีวิตแมว ในคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ และสำหรับท่านผู้ฟังที่อยากจะรับฟังตอนอื่นๆของหนังสือชุดนี้ ท่านสามารถเลื่อนลงไปดูได้ที่รายละเอียดที่อยู่ด้านล่างของคลิป ในส่วนของพอดแคสต์ได้เลยครับ ผมจะทยอยอัปเดตตอนอื่นๆของหนังสือชุดนี้ เรียงตามลำดับทั้งหมด สิบเก้า ตอน ไว้ให้ทุกท่านได้รับฟังอย่างต่อเนื่องครับ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขกายสุขใจ บุญรักษา พระคุ้มครองครับ